ก็ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะเห็นแบบลงคลิปบ้าง แล้วก็มีลงแบบปักตะกร้าบ้างอะไรนิดหน่อยค่ะ
คือเรียกว่าอยู่ช่วงฝึกเลย
ใช่ ช่วงฝึกฝนมากใช่ค่ะ
ค่อยๆตามเพื่อน
แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเราช้ากว่าเพื่อนนะทั้งที่แบบ เออ เราควรจะเล่นให้เร็วกว่านี้
ได้เห็นว่าตอนนี้กำลังมีธุรกิจอะไรด้วยเพิ่มเติม
คือตอนนี้เหมือนกำลังเริ่มขายหมูฝอย แต่ว่าจริงๆอ่ะเป็นของเพื่อนเป็นของเพื่อนสนิทอะค่ะ แล้วก็เรากินมาตั้งแต่ตอนมหาลัยแล้วมันอร่อยมันอร่อยจริงๆคือหมูเขาเป็นหมูล้วนแล้วเราก็รู้โรงงานรู้วิธีการผลิต แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันอร่อยเราก็เลยอยากจะเอามาขายค่ะ
ขายช่องทางไหนบ้าง
ก็ตอนนี้หลักๆก็เป็น TikTok เพราะว่าเพื่อนอ่ะเขามีช่องทางขายอยู่แล้ว แต่ว่าเขาให้พีพีเนี่ยมาช่วยทางด้านออนไลน์ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพีพีครับเราก็แบบพูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยเนาะมีทั้งแบบ
ค่ะ
มีน้องๆใหม่ๆเยอะเลย
โหรู้สึกว่าแบบมีดาวรุ่งแบบเยอะมากนะคะน้องๆน่ารักมาก แล้วก็เต็มไปหมดมีน้องๆ To Be Number One ด้วย แล้วก็นักแสดงใหม่ด้วย ซึ่งเราก็ไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่ว่านี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำงานร่วมกับน้องๆ เด็กใหม่ ๆ ที่แบบที่เราไม่เคยเจอเราก็อาจจะแบบสนุกกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของการเล่นซีรีส์วายกับละครที่เราเคยเล่นมามันต่างกันไหม
โหยอันนี้หนูคิดว่าน่าจะต่างนะแค่นักแสดงก็ต่างแล้วแล้วเราก็ ยังไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายอะไรยังไง แต่ว่าคิดว่าคงปรับไม่ยากอะค่ะ
เพราะว่าครับ เพราะว่าแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปก็ยังมีละครกับช่อง7อยู่เห็นว่าตอนนี้ต่อสัญญาด้วย
ใช่ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกแฟนๆก็แบบกังวลว่าอุ๊ยไม่ต่อหรือเปล่า มีแต่คนเข้ามาถามเวลาแบบไลฟ์ใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอบตรงนี้เลยกันว่ายังอยู่กับช่อง7เหมือนเดิมค่ะ
มีแรงบันดาลใจอะไรถึงว่าอยากอยู่บ้านหลังเดิม
คือหนูเชื่อว่าแบบใครอยู่บ้านหลังนี้มันก็อบอุ่นใช่ไหมเพราะว่าช่อง7เขาอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ ใครใครเติบโตไปทางอื่นก็อาจจะก็แยกออกไปแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าตรงนี้มันดีกับเรา แล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้โอกาสที่ให้เราทำอะไรใหม่ๆไหมหรือว่ามีงานอะไรใหม่ๆที่เราทำในวงการยังไงบ้าง
จริงๆ ช่องเขาป้อนงานเรื่อยๆ แล้วก็หนูรู้สึกว่าเออเขาก็คงเห็นตามสมควรว่าเราเป็นยังไง คือในทางเดียวกันเราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยถึงจะได้โอกาสนั้นอย่างเงี้ย
ตอนนี้ช่องเปิดซีรีส์แบบหลากหลายทั้ง มีวายมียูริที่เคยถามว่ายังสนใจอยู่ไหมแบบยูริอะไร
สนใจมากจริง ๆ แบบ ตอนแรกแอบดีใจอุ๊ยเราได้เล่นซีรีส์วายหรือว่าคู่เราจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเออ คู่เราเป็นผู้ชายโอเค ไม่เป็นไร ก็รอเรื่องหน้าถ้ามีโอกาสอยากลองเหมือนกันค่ะชอบชอบค่ะ
อยากให้ฝากสุดท้ายครับฝากผลงานแล้วก็ฝาก
ค่ะ ช่องทางการติด
ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหม
ใดๆช่องทาง TikTok ด้วย
ค่ะงั้นพี่พีฝากช่องทางพีพีก่อนแล้วกัน ค่ะก็ฝากช่องทาง TikTok ด้วยค่ะพีพีไม่ love uncle ค่ะแล้วก็ อินสตาแกรมนะคะ pp_ 2ตัวแล้วก็พัชยาค่ะก็ไปเจอกันได้แบบพีพีก็ลงอะไรไปเรื่อยเปื่อยเจออะไรก็ลงรู้สึกอะไรก็ลง จริงๆเลยค่ะแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะคะอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอซิ Lottery Doctor นะคะรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่นอนค่ะ
ครับพี่บีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ